สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ สามร้อยห้าสิบสี่ คลิปนี้พบกับ สอง คู่ดูโอ อัดคนละยก คู่แรก ขุนศึกเมืองพะเยา น้องโอชอห้าพยัคฆ์ปะทะกับไอ้หมัดพิฆาต เออร์ซาน เบรกสุลตานอฟ นักชกชาวคีร์กิส คู่ที่สอง มังกรปากน้ำโพ เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งปะทะกับอสูรร้ายแห่งเปอร์เซีย มิเกล อามิริ นักชกชาวอิหร่าน เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบ่นไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยภาษาไทยอีสาน เป็นครั้งคราวพร้อมสาระและไร้สาระเช
จากประเทศคีร์กิสิถาน
ญสลาลา
ขอเสียงต้อนรับไอ้หมัดพิฆาต เออร์ซาน เบกซูซานอฟ
เออร์ซาน เบกซูตานอฟ ไอ้หมัดพิฆาต ประเทศคีร์กีซ
เออร์ซาน เบกซูตานอฟ
รุ่นนี้นะครับต้องเจอกับคนคนนี้เลยนะฮะพลังหมัดเขานี่ไม่ธรรมดากล้ามเนื้อแน่นๆนะฮะกล้ามขาแน่นๆปรบมือต้อนรับเลยนะฮะเพราะนี่คือขุนศึกเมืองพะเยาน้องโอชอห้าพยัคฆ์ขมาน
น้องโอ ชอห้าพยัคฆ์ขุนศึกเมืองพะเยา
เอาละมาสู่คู่ที่หนึ่งแล้วก็มาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัติของนักมวยกันสักนิดหนึ่ง ไอ้หมัดพิฆาต เออร์ซาน เบกสุลตานอฟ นักชกชาวคีร์กิส อายุ ยี่สิบสอง ปีน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ชกมา สามสิบสอง ครั้งชนะ ยี่สิบห้า แพ้เจ็ดเสมอไม่มี ส่วนคู่ชกเขาก็คือ ขุนศึกเมืองพะเยา น้องโอชอห้าพยัคฆ์อายุ ยี่สิบสอง ปีเท่ากัน น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ชนะ หนึ่งร้อยแปดสิบหก แพ้ สี่สิบ เสมอ สิบ คำขวัญจังหวัดพะเยา กวานพะเยาแหล่งชีวิต ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพ่อขุนงำเมือง งามลือเรื่องโดยบุษราคำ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 อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตถิยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติคือกืดกืดเนาะ เริ่มรำคาญเลยคาถาของตัวเองแล้วนะ เอ้าขอโทษขออภัยคุณหน่อยเชิญยิ้มนำคาถาเข้ามาสวดกันสักนิดหนึ่ง <laughs> เป็นอย่างไรผมได้ได้นำคู่นี้มาเหมือนพี่กับน้องเลยเอ้า อาจารย์ สับมือชกวิทลิตแสงอรุณกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทียกแรกแหกหมานอย่ากระพริบตาอย่าไปไหนอย่าเข้าห้องน้ำเอา อู้หาเอ้ย นั่นเอาไหมเอาไหมจะไปไหนจะไปไหนช่วงสั้นกว่าต้องเข้าให้ถึงโอ้โหหมัดเพชรฆาตจริงๆเนี่ย ดูที่น่ากลัวมากเลยอู้โน่นโน่นโน่น ซะที่ไหนซะที่ไหนเป็นมวยเหมือนกัน อย่ารอแลกำปั้นไม่ใช่ ไม่ได้ใส่นวมด้วยเนี่ยคาดเชือกไว้เนี่ยโดนเป็นลงโดนเป็นลงอย่า ขยับเข้าไป สีหน้าดูท่าทางเหมือนเต็งหนึ่งนะครับจริงจังมากเออ สดหมัดแรกหมัดแรกกรรมการอาจารย์ นับเข้าไปจะเป็นไงแปดยัง วิทลิตแสงอรุณนับเอาพร้อมชกเข้ามาเอาอย่ากระพริบตาครับพี่น้องนายเคาะซ้ายเข้าไปเรียบร้อยโรงเรียนน้องโอครับอ่า คุณนพพรวาทินก็ยังมาให้กำลังใจข้างเวทีคือ ซี อี โอ ของไทยไฟท์นั่นเองครับอ่า เอา ไม่พอมีภาพ slow motion ดูไหมปั้งเข้าไป นับแรกโอ้โห เน้นเน้น ถากเขาอือ หมัดแรกต้องดูหลายๆมุมก่อน ในหมัดสองหรือเปล่าหมัดที่สองเรียบร้อยไม่มีสามนับเอาแค่สองก็พอ เคาะเบาๆยังไม่เต็มที่นะเนี่ย <laughs> อ๋อสาวยุ่งสาวไงไปไหน <laughs> โดนเหมือนกัน น้องโอโดนเหมือนกันเอาวัดระยะปั้งเข้าไปนี่หมัดแรกครับหมัดขวานี่คือหมัดแรก นับแรกว่างั้นเถอะดูสินับแรกหรือเปล่าโอ้ยน่าจะลงตั้งแต่ตอนนี้แล้วไม่น่าลุกขึ้นมาเจ็บปวดรวดร้าว กองอ่ะยะ เอาดูสิหมัดที่สองที่ปั้งโอ้โห ไม่วัดระยะเลยอ่ะใส่เลยอ่ะโอ้โห กรรมการยุติการชกดูสิปั้งโอ้โหหน้าบิดหน้าเบี้ยวไปโอ้ยไม่ใช่กรามหักเลยครับเนี่ย ดูสิ อุ้ยน่ากลัวมากอ่ะ อ่ะ ประกาศความยิ่งใหญ่ข้อนี่แหละผู้ทรงพลังนักเพาะกายด้วยนักฟิตเนสด้วยเป็นเป็นครูสอนว่างั้นเถอะ
น็อกอีกแล้วนะครับ และผู้ชนะนะครับ The winner is น้องโอชอห้าพยัคฆ์ from Thailand.
ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ
อ้าวนี่ก็คือคู่ที่สองของรายการ สองคู่ดูโอ อสูรร้ายแห่งเปอร์เซีย มิเกล อามิริ นักชกชาวอิหร่าน อายุ ยี่สิบสาม ปี น้ำหนัก เจ็ดสิบแปด กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ชกมา สามสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ ยี่สิบห้า แพ้ สิบสอง เสมอไม่มี ส่วนมังกร ปากน้ำโพ เต็งหนึ่ง ศิษย์เจ๊สายรุ้ง อายุ สามสิบ ปี น้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม ก็แสดงว่าต่อน้ำหนักให้ หนึ่ง กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ชกมา หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้ง ชนะ เก้าสิบสี่ แพ้ สิบสี่ เสมอ สี่ เต็งหนึ่งเป็นชาวนครสวรรค์ เมืองสี่แคว แห่มังกร พักผ่อนบึงบรเพชรปลารสเด็ดปากน้ำโพ เป็นอย่างไร พี่เลี้ยง ว่ากันไปผู้ ถอดมงคลโดยเฉพาะเต็งหนึ่ง ในวงการเขาเรียกว่าพี่น้อยพี่น้อยอ้าวสลัดน้ำมนต์มีกินน้ำเขียวด้วย <laughs> ใส่ขวดน้ำเขียวไปอ๋ออันนี้ก็น้ำเขียวเหมือนกัน มาลองปองแปงงองแงงงองแงงมาลิงกิงกองสระนอกองแกงมานองมาเนงมับอ๋อ ขออีกทีหนึ่งเถอะ <laughs> ว่าคาถานี่เนาะ ไม่ว่ากันนะครับนะอ่ะ อย่ากระพริบตาครับมวยคู่นี้ของเราบอกแล้วว่าไม่มียกสองอืม ดูที่มาดของพี่เต็งหนึ่งเหมือนน้องโอไหมจริงจังมากครับเสือยิ้มยากเอายกแรกแหกมานอาจารย์ถาวรเอียงอุบลสับมือชก แหม เป็นอย่างไรเต็งหนึ่งของเรากางเกงดำครับส่วนสูงไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ ร้อยแปดสิบเท่ากันแต่น้ำหนักนี่สิ เป็นยังไงเต็งหนึ่งต่อให้หนึ่งกิโลกรัม อ่าย่อย่อเข้ามาอัดเข้าไป ร้อยเจ็ดสิบแปดกับร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เออ กะก้านคอเลยนะเนี่ยธรรมดาซะที่ไหนอสูรร้ายแห่งเปอร์เซียน โอ้ อย่าอย่าโอ้โหลูกถีบ ดูกล้ามเขาดิ อือหือออกกำลังกายโอ้โหปิวตามแข้งเลยน้ำหนัก โอ้เออเจ็ดสิบแปดกิโลกรัม อย่างด้อยอัดไปแล้วเฮ้ยนับไหมไม่นับให้โอกาสลุกขึ้นเร็วปั้งเข้าไปอีกทีหนึ่งยังโอ้ดูที่ เข้าเข้าเหรอสีข้างโอ้โห ดูกซ่วงดูกซ่วงซี่โครง โอ้เจ็บปวดรวดร้าวกรรมการ ยุติการชกเลยอาจารย์ถาวรอือหือไม่ลองไม่รู้หรอกครับท่านผู้ฟัง โอ้โห โอ้โห นอนแผ่สองสลึงเลยเนี่ย อืม เอามาขอโทษขออภัยตามมารยาทเนาะ เจ็บปวดรวดร้าว ดูดิซี่โครงดูเนาะ ดูสิครับ เห็นรอยแข้งเลยเนี่ย เอาดู slow motion กันสักนิดหนึ่ง เฮ้ยเห็นแล้วเจ็บปวดรวดร้าวแทน เอาดูสิ ตัวไหน นี่หมัดแรกยังไม่ลงอีก หงายเงือบไปทีหนึ่ง นี่ลง ลงแต่ ลุกเร็ว นี่สิ แข้งนี้สิ เป็นยังไง โอ้ย เออ ปิวเลย โอ้ย สุด สุด ปัง เข้าไป โอ้ จังหวะนะซี่โครงสุดท้ายเลยเนี่ย กระดูกอ่อนเลยเนี่ย กระดูกถ้าเป็นกระดูกอ่อนหมูนี่แพงนะ <laughs> เอาว่าไง วัดระยะก่อน วัดระยะ วัดก่อน วัดปังเข้าไปซอกคอนิดนึง อ้าว อันนี้ก็สุด มือเท้าแต่ลุกเร็ว นี้สิ โอ้โห ออกขวามา สีข้างเปิดก็พอดีเลยอ่ะ ไม่มีอะไรบังเลยครับท่าน นี่ไง ระหว่างหมัดกับ แข้ง อันไหนหนักกว่า เสือยิ้มยากนะครับ พอๆกับน้องโอเลย คนมีสีหน้าเดียว อารมณ์เดียว <laughs> เดินหน้าแล้วฆ่ามัน อะไรประมาณนั้น <laughs> เอาพิธีกรบนเวทีเชิญครับ
ไฟของเรานะฮะหลากอารมณ์นะครับ
อาวุธครบ
ทุก ทุกคู่มวยนะฮะหลากอารมณ์มากๆนะครับเอาละครับถึงเวลาประกาศผลแล้วนะครับ
ครับ
ผู้ชนะได้แก่ เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้ง from Thailand โอ้โห
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ